ตอบคำถามนะคะ กินไข่ปูได้ไหมคะ อยากรู้ค่ะ แต่หลายคนคงสงสัยใช่ไหมคะว่าบุ๊กแพ้ไข่ไก่แล้วกินไข่อะไรแทนได้บ้าง ผลตรวจเลือดออกมานะคะ บุ๊กแพ้ทั้งไข่แดงและไข่ขาวนะคะ เพราะฉะนั้นบุ๊กก็จะกินไข่ไก่ไม่ได้เลย ไข่เป็ดก็ไม่ได้นะ ที่กินได้ก็จะเป็นพวกไข่ปลาหมึก ไข่กุ้ง ไข่ปู ไข่ปูนี่กินได้นะคะ แล้วก็จะเป็นไข่จากสัตว์อย่างเงี้ยกินได้ แต่ก็จะกินไม่เยอะที่บุ๊กกินส่วนใหญ่ก็จะเป็นไข่ปลาหมึก อาหารอื่นๆที่แพ้ก็จะมีข้าว แป้ง นม ไข่ มันฝรั่ง ว่านหางจระเข้ ยีสต์ในขนมปัง ยีสต์ที่หมักในเครื่องดื่ม ถั่วโคลาก็คือโค้ก เป๊ปซี่อย่างเงี้ยกินไม่ได้เลยนะคะ ก็จะกินพวกสไปซ์แทน อาหารที่แพ้บุ๊กมีเยอะมากประมาณ 20 กว่าชนิด แล้วก็ยังมีที่ตัวเองแบบค้นพบโดยการที่กินแล้วก็สังเกตอาการตัวเองอีก ใครอยากรู้ว่าบุ๊กแพ้อะไรบ้างและกินอะไรแทนบ้างคอมเมนต์ไว้เลยเดี๋ยวบุ๊กมาตอบ